ราวนี้เกื้อก็ไปชกคุณพรชัยทำไมถึงก่อเรื่องในตลอดเวลารู้ใช่ไหมพรชัยเป็นหัวหน้าที่ฉันแต่งตั้งผมขอโทษแต่ที่ผมชกคุณพรชัยก็เพราะคุณพรชัยเป็นคนชกลุงสมกับลุงไม้ก่อนครับ
ไม่จริง แกชกคนงานของฉันก่อนฉันก็เลยชกแกสั่งสอน
เออ คือมันไม่ใช่อย่างที่คุณพรชัยพูดมาคุณเกื้อจะถูกชกก่อน
คุณวรยาคุณจะเข้าข้างมันสิครับ
แต่มันเป็นจริงอย่างที่ลูกสาวฉันพูดเหมืองแห่งนี้ก็จะให้ความยุติธรรม
คุณท่านต้องลงโทษมัน
ฉันก็เห็นทุกอย่างว่าเขาโดนแกล้ง
คุณก็เข้าข้างมันอีกคน
ไม่ใช่เข้าข้างแต่พูดไปตามความจริง
ฉันเชื่อที่วรยาและภัทราพูดนะ
เออคุณพ่อคะแม้หนูจะไม่ค่อยชอบพวกเขาที่ทำทะลึ่งตึงตังกับหนูแต่ครั้งนี้เกื้อไม่ผิดค่ะเขาถูกรังแกก่อนเขาก็ต้องป้องกันตัว ถ้าคุณพ่อไม่ให้พวกเขาอยู่พ่อจะให้ไปไหนล่ะคะ
แต่พ่อไม่ได้ไล่แกดวงแข็งจริงๆเออคุณพรชัย